สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการถนอมอาหาร การถนอมอาหารมักจะเกี่ยวข้องกับการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์อื่นๆ และการหน่วงไม่ให้ไขมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเน่าเสียของอาหาร การถนอมอาหารนี้อาจจะรวมถึงการรักษาอายุตามธรรมชาติและสีสันของอาหาร ซึ่งเกิดจากการปรุงอาหาร เช่น การเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลของเนื้อแอปเปิลเมื่อสัมผัสกับอากาศ และการถนอมอาหารบางประเภทจำเป็นต้องปิดผนึกอาหารหลังจากที่ผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อป้องกันการเกิดปัจจัยของการเน่าเสีย ทำให้อาหารนั้นสามารถเก็บไว้ได้นานมากกว่าปกติ กระบวนการถนอมอาหารอาจจะประกอบไปด้วย การให้ความร้อนเพื่อกำจัดหรือทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเสื่อมสภาพ เช่นการต้มหรือการเอาไปรวน การใช้สารเคมีเพื่อให้เกิดปฏิกิริยากับออกซิเจน เช่น ใช้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ การยับยั้งการเกิดสารพิษ เช่น การรมควัน การใช้คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำส้มสายชู หรือแอลกอฮอล์ การขจัดน้ำออกจากอาหาร เช่น การตากแห้ง การยับยั้งการดูดซึมสารอาหารของจุลินทรีย์ เช่น การเชื่อมหรือการดอง การเก็บรักษาอาหารที่อุณหภูมิต่ำ เช่น การแช่แข็ง หรือการทำให้เย็น